มาแล้วเลขเจ้าโทน สวัสดีครับสมพร Channel ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้เราด้วยครับ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่บริเวณวัดใหม่โคกมะลุม ตำบลม่วงเตี้ย อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวแฟนคลับต่างจับจ้องไปที่รถเก๋งป้ายแดงที่เจ้าโทนมานอนอยู่ข้างหน้านะครับ ป้ายแดงนะครับคันนี้ที่เจ้าโทนมานอนอยู่ข้างหน้าก็คือหมายเลขนะครับ ศูนย์หกสองเจ็ด นะครับ แอดก็จับคู่ออกมาเป็น เจ็ดสองหกศูนย์ แล้วก็ หกศูนย์เจ็ดสอง นะครับสำหรับเจ้าโทนเมลเซเลบนะครับได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าให้ตัวเลขค่อนข้างที่จะเข้าแม่นเลยนะครับสำหรับเจ้าโทนนะครับก็มีแฟนคลับเข้าไปหาเรื่อยๆนะครับ ทุกๆงวดนะครับ ช่วงที่ใกล้ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกนะครับ และเจ้าโทนนะครับก็ยังมีกระเป๋านะครับเป็นค่านะครับขนมน้องด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับสำหรับแอดนามนะครับแอดนามให้มาแล้วนะครับ ชุดนะครับสิบแปดชุดนะครับก็มี สองแปดศูนย์ สองแปดหนึ่ง สองเก้าศูนย์ สองเก้าหนึ่ง สองศูนย์ศูนย์ สองศูนย์หนึ่ง สามแปดศูนย์ สามแปดหนึ่ง สามเก้าศูนย์ สามเก้าหนึ่ง สามศูนย์ศูนย์ สามศูนย์หนึ่ง นะครับ สี่ศูนย์แปด สี่แปดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับแล้วแต่ดวงนะครับงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ให้มาสามตัว ห้าแปดหนึ่ง แปดห้าเก้า แปดห้าห้า ห้าแปด แปดหนึ่ง ห้าเก้า ห้าห้า นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ ดวงนะครับขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมันนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงเสมอนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา